สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้โปเต้จะมาแชร์ไอเดียหนึ่งเรื่อง คือเรื่องของความเร็วในการตี มันหมายถึงทำเร็วเกินไป อย่างเช่นเพื่อนบอกว่าเวลาเราตีไม่ได้เพื่อนเราจะบอกว่าเฮ้ยช้าๆหน่อยสิ หรือว่าแคดดี้ในสนามกอล์ฟที่ไปถือถุงให้เราก็บอกโหนายตีเร็วเกินไป เดี๋ยวผมมานิยามคำว่าเร็วในความหมายของที่หลายๆคนพูดกัน ซึ่งอาจจะแตกต่างจากที่โปเต้นิยามนะครับ คนโดยส่วนใหญ่จะมองว่าเวลาที่เราตีไม่ได้เนี่ย เราทำทุกอย่างเร็วเกินไป ถามว่าจริงไหม คำตอบคือว่าจริง แต่ถ้าเราเจาะเข้าไปว่าเร็วตอนไหนล่ะ ส่วนใหญ่จะตอบว่าเร็วตอนลง แน่นอนครับ ความเร็วถ้าเราทำแล้วประสบความสำเร็จ เราจะได้ระยะ 2 ถ้าเราทำเร็วจนควบคุมไม่ได้ มันก็ไม่ดี แต่จากประสบการณ์ของผมเนี่ย คำว่าเร็วเนี่ย ผมเริ่มต้นจากตอนที่ backswing ก่อน นะครับ backswing เนี่ยสมมุติว่าเราต้องการที่จะขึ้นครึ่งวงเดี๋ยวผมเทศแล้วไม่ดูนะขึ้นครึ่งวงแล้วก็ตี ถ้าเรา ตั้ง ความหมายของคำว่าครึ่งวงไว้ที่แขนซ้ายขนานกับพื้น หรือว่ามืออยู่ที่เลข9นาฬิกานะครับ ถึงตรงนี้ก่อนแล้วเข้าสู่ Impact มันจะไม่เป็นไร หรือถ้าเป็น full swing มืออยู่ตรง 11 นาฬิกาหรือตรงข้ามกับหูเราขึ้นไปปุ๊บ 11 นาฬิกาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลง 11 นาฬิกาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลง อันนี้จะไม่เป็นไร แต่จากประสบการณ์ของโปเต้ที่สอนกอล์ฟเนี่ย พอ ให้ลูกศิษย์ตีหรือว่าให้คนที่มาแก้สวิงตีนะกลายเป็นว่า ขึ้นฟึดลงปั๊บ ขึ้นฟึบลงปั๊บ มันยังไม่ถึงตำแหน่งที่เราต้องการคือครึ่งวงหรือว่า full swing เลย นั่นแหละคือปัญหา พอในตำแหน่งที่เราขึ้น back swing ไปแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นไปปุ๊บมันยังไม่ถึงตำแหน่งที่ต้องการ มันจะรีบลง มันทำให้เราเนี่ยตีไม่ได้ พอเราตีไม่ได้ปุ๊บเพื่อนๆเราหรือว่าแคดดี้ก็จะบอกแล้วว่าเนี่ยนายเร็ว ไม่ต้องหันไปดูทำช้าๆค่อยๆตี นั่นแหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าเขากำลังสื่อให้กับ เราฟังตอนที่เราตีไม่ได้ ฉะนั้นในมุมมองผมมองว่า backswing ต่างหากที่คือต้นเหตุ ของความเร็ว ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยคำว่า downswing เร็วเนี่ย ถ้าเกิดเราได้เรียนมากับโปรผู้สอน หรือว่าเราได้ซ้อมบ่อยๆหน่อย เดี๋ยวร่างกายมันจะเกิด automatic ก็คือจะทำเป้งออกไป มันแค่เต็มกับไม่เต็ม แต่ว่าเวลาที่เราขึ้น backswing แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่สั้นเกินไป กว่าที่เราเคยทำ timing หรือว่าเวลาในการทำ backswing มันน้อย มันเลยทำให้ downswing ลงพรวดลงมาเลย นั่นแหละคือปัญหาที่ทำให้เราตีไม่ได้ นะครับ ใครที่มีปัญหาตีบอลไม่แม่น ใครที่ มีปัญหาตีแล้วเดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้ ลองฟังคลิปนี้ แล้วลองนึกตามดูซิว่าในขณะที่เราทำจังหวะที่เป็น backswing อ่ะมันไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือเปล่า ถ้ามัน เร็วตอน backswing ตอน downswing มันจะเร็วมาก ซึ่ง มันน่าจะทำให้เราเข้าบอลยาก ส่วนใครที่ขึ้น backswing ดีแล้ว แล้วตอน downswing เข้าบอล ไม่ค่อยได้ ก็ขอให้ปรับโหมดเบาลงมานิดนึงนะครับ คิดภาพที่ เราทำแล้วเราตีได้ อย่างเช่นโปเต้คิดภาพตอน Impact เนี่ย ผมจะเห็นภาพตัวเองตอน Impact ก่อนที่จะตีลูก ฉะนั้นผมจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่า ช้าๆนะขึ้นช้าๆ เดี๋ยวตอนลงมันทำเอง นะครับ ผมมาแชร์ไอเดียเรื่องความเร็วให้ฟังว่าในมุมของผม เร็วคือตอนขึ้น ถ้าตอนลงเนี่ย เร็วใส่เข้าไปเลยครับ แต่ขอให้ควบคุมได้สัก 5-60% มันก็ตีไปแล้วครับ เต็มไม่เต็มเป็นอีกเรื่องหนึ่งตรงไม่ตรงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ โอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ วันนี้สวัสดีนะครับ